ดูครับวันนี้เราให้น้ำช้าง
ต้องโยนไกลๆครับ โยนไกลไม่ได้สวัสดีครับช่องพายทองเพชรครับ วันนี้ก็มาอัปเดตพาย สีดอเงินนะครับ ช่วงนี้กำลังตกมันอยู่ครับ
ดูน้ำมันไหลนะครับ พอไว้เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ
ครับเข้าใกล้ไม่ได้ครับเพราะว่าตกมันออกออกที่ลึงแล้วครับเขาเรียกว่าลึง
อวัยวะเขานะครับ
อวัยวะนะครับผม ไหลแล้วครับ
อันนี้ก็ เก็บขี้เก็บอะไรก็ไม่ได้เก็บแล้วเพราะเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ
เข้าใกล้ไม่ได้ครับผมต้องระมัดระวังนะครับ
เพราะตอนนี้อยู่ในอาการตกมันนะครับ ดูน้ำมันไหลตรงตรงแก้มครับ ดูดูดู อันนี้ก็เป็นขยะนะครับที่ไม่ได้เก็บนะครับเพราะเข้าใกล้ไม่ได้ ต้องโยนไกลๆให้นะครับ
ก็สงสารอยู่ครับ เอ่อว่าจะเข้าไปกวดไปอะไรก็ไม่ได้เพราะว่า
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
เขาจะอิ่มแล้วครับ
อืม
พ่อหวอยกำลังสิไปเฮ็ดความสะอาดให้ สีดอเงิน เพราะว่าสีดอเงิน อั่น ตกมันเจ้าของเข้าใกล้บ่ได้ เพราะว่า อั่น เฮ็ดความสะอาดก็เฮ็ดบ่ได้เลยตอนนี้ อืม เพิ่นสิ อั่น ตกมันแล้วเพิ่นสิ อั่น พ่อหวอยเพิ่นสิเข้าใกล้บ่ได้ เก็บ อั่น เฮ็ดความสะอาดเฮ็ดหยังบ่ได้ เพราะว่าถ้าว่าเซาตก เซาตกมันนั่น พ่อหวอย อั่น สิไปเฮ็ดความสะอาดทีเดียวเลย พ่อหวอยกำลังสิไปโยนหญ้าให้สีดอเงินอยู่ เพิ่นสิมีอา สีดอเงินเพิ่นสิมีอาการจั่งใดเบิ่งเอาเลยจ้ะ พ่อหวอยบ่กล้าเข้าไป ใกล้ อั่น สีดอเงินเพราะว่าย้าน อืม สีดอเงินย้าน ไอ้ พ่อ พ่อหวอยย่างมาแล้ว
เข้าใกล้ไม่ได้ครับ เอ่อ <coughs> นี่ก็ตกวันที่หกแล้ว พ่อไหวเข้าใกล้ไม่ได้เลยครับผม
ตกมันได้กี่วันแล้ว
เด็ก หกวันนี้ครับ
หกวัน วันที่เท่าไหร่ตกมัน
เอ่อ จำไม่ได้ครับประมาณวันที่เท่าไหร่ยี่สิบสอง วันนี้ที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ วันที่สาม
วันที่สามก็ตกมันประมาณได้อาทิตย์หนึ่งเลยครับ
อืม
ก็ดูอาการเลยพ่อไหวเข้าไม่ได้เลยพ่อไหวว่าจะเข้าไปกวดไปอะไร ใกล้ไม่ได้เลยครับเขาไม่ให้เข้าใกล้เลยครับ ตรงระยะนี้คือระยะเริ่มแรก ประมาณสัก เดือนกว่า ประมาณเดือนครึ่งนะครับ เขาจะเริ่มหายตกมันเพราะว่าเป็นช้างหนุ่มนะครับ อายุเพิ่งยี่สิบปี จะ ถือคาดถืออะไรไปกวดไปทำความสะอาดนี้ไม่ได้ครับ มาดูใกล้นะครับ ซุ่มเข้าไปมอง มองว่าจะเพศนะ ไป
ของเป็น
ก็ดูอาการก็ไหล อาบคางแล้วนะครับ อาบแก้มแล้ว ครับผมเห็นไหมครับท่านผู้ชม ดูขยะนะครับพ่อไหวไม่สามารถเข้าไปเก็บได้ครับ อันตรายมากเลยครับต้องระมัดระวังนะครับ ในการเข้าไปนะครับทำความสะอาดนะครับ ดูสายตาครับไม่เป็นมิตรเลยครับ ครับผมน้ำมันก็จะไหล อาบแก้มนะครับ ครับผม ดูอาการนี่จะหวาดระแวงนะครับ นี่ ดูครับทำโชว์ด้วย เดี๋ยวพ่อจะเรียกดูครับเงินเอ้ย เงิน เงิน เงินเอ้ย ครับผม จะสามารถเรียกได้แต่ว่าเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ ช้างตกมันเกือบทุกเชือกนะครับ จะตอบสนองเพียงเล็กน้อยนะครับ ดูครับดูแก้มนะครับไหลเลยครับผม ก็เดี๋ยวพ่อไหวก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ อาการที่ช้างตกมันนี่จะ เป็นความสมบูรณ์ของร่างกายนะครับ ถ้าอายุมากหน่อยเขาจะตกมันทุกปีนะครับ ถ้าร่างกายสมบูรณ์นะครับ นี่ก็บรรยากาศหน้าหนาวแล้วครับผม ลมพัดวอยๆครับ พ่อก็สงสาร พ่อพายเงินนะครับไม่รู้จะทำไงจะทำความสะอาดให้ก็ เขาไม่เข้าใกล้นะครับ ตกมันทุกปีนะครับ ก็อันตรายห้ามเข้าใกล้นะครับ <laughs> ช้างตกมันนะครับต้องระมัดระวัง ถ้าเขาหายตกมันเขาจะเป็นช้างที่เชื่องมากแล้วก็สามารถทับได้ ผสมพันธุ์ได้พูดงั้นเถอะครับ ตกมันเสร็จก็ รอทับ กับแม่ทับทิมได้นะครับผมเพราะแม่ทับทิมจะทับเอ่อ จะแยกลูกช้างหลังจากปีใหม่นะครับ หามื้อหาวันอยู่ครับ ช่วงนี้ก็ ให้เขาพักผ่อนกันนะครับพ่อสีดองเงินนะครับ ช่วงตกมันนี่ก็จะจำเจ้าของไม่ได้เลยครับ จำได้แค่เพียง คร่าวๆนะครับตอบสนองเพียงคร่าวๆนะครับในการกินน้ำในการ เอ่อสวัสดีนะครับ นายเงินเลยครับนาย นี่คือจมูกลมเขาพูดปั๊บปั๊บ นาย สวัสดีครับกันเร็ว ครับเร็ว ครับกัน เออ นี่คือจมูกลมเขากับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่คือว่า เขาไม่ให้เขาใกล้นะครับเห็นไหมครับโพรงจมูกนะครับโพรงลมนะครับผม นี่แสดงว่าเขาใกล้ไม่ได้ครับผม ถ้าควานช้างที่รู้จักสังเกตช้างนี้จะจะรู้นะครับ จะตอบจะตอบสนองเพียงบางส่วนครับ อาการตกมันของช้างนี่จะระหวาดระแวงนะครับ จะตื่นกลัวตลอดเวลา พ่อหอยก็เป็นห่วงนะครับ ไม่รู้จะทำไงนะครับ โชคดีที่เขาตกมันช่วงเดือน ธันวาพฤศจิกายนนี่ครับ หมดจากหน้าฝนแล้วก็พื้นที่ไม่แฉะนะครับ ไม่ชื้นแฉะนะครับ ดูครับขยะ เริ่มเต็มแล้วครับ เพิ่งได้เจ็ดวันครับผม ความรักความผูกพันนะครับ ของชาวช้าง ต้องทำใจนะครับ เวลาช้างตกมันนะครับ ต้องเตรียมโซ่เตรียมปลอกให้ดี ตอนนี้ก็กินหญ้าอย่างสบายใจเลยครับ พ่อก็เข้าใกล้ไม่ได้ ต้องดูห่างๆนะครับ โยนหญ้าก็ต้องดูห่างๆเพราะอันตราย ตอบสนอง เจ้าของเพียงเล็กน้อยครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับ สวัสดีครับ